คุณเป็นธรรมตอบคำถามตอนการนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกและการพิพากษาคดี สวัสดีค่ะคุณเป็นธรรมวันนี้ดิฉันอยากให้คุณเป็นธรรมช่วยเล่าบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีของศาลปกครองให้ฟังได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในคดีหนึ่งหนึ่งของศาลปกครองจะมีการนั่งพิจารณาอย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ นั่นคือเมื่อตุลาการเจ้าของสำนวนแสวงหาข้อเท็จจริงจนเห็นว่าครบถ้วนแล้ว และส่งให้องค์คณะพิจารณาแล้วว่าข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะตัดสินคดีได้ และได้ส่งสำนวนให้ตุลาการผู้แถลงคดีทำคำแถลงการแล้ว ตุลาการเจ้าของสำนวนก็จะกำหนดวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรก และแจ้งให้คู่กรณีทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน เพื่อจะได้เตรียมตัวมาศาลครับ
แล้วคู่กรณีจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับ นอกจากจะมีคำแถลงด้วยวาจาที่อยากจะมาแถลงต่อศาล ก็แถลงได้ครับ แต่ว่าจะยกเอาข้อเท็จจริงหรือหลักฐานใหม่ๆมาแสดงไม่ได้นะครับ ศาลจะไม่รับพิจารณา เพราะถือว่าได้สิ้นสุดขั้นตอนการแสวงหาข้อเท็จจริงไปแล้ว ยกเว้นว่าจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าหลักฐานที่หามาใหม่ไม่สามารถนำมาได้ก่อนหน้านี้ เพราะเหตุจำเป็น ซึ่งถ้าศาลเห็นตามนั้น ศาลก็อาจจะรับไว้พิจารณาเพิ่มเติมแต่ก็ต้องให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสโต้แย้งในหลักฐานนั้นด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
แล้วบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเป็นยังไงบ้างคะน่ากลัวไหมคะ
ไม่เลยครับ ห้องพิจารณาคดีของศาลปกครองไม่น่ากลัวเลยครับ และมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวว่าจะทำอะไรผิดครับ เมื่อถึงกำหนดเวลาที่นัดหมายไว้ ศาลก็จะออกมานั่งที่บัลลังก์ แล้วก็จะสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดให้คู่กรณีฟัง แล้วก็จะเปิดโอกาสให้คู่กรณีแถลงด้วยวาจา จากนั้นก็จะเป็นการแถลงการของตุลาการผู้แถลงคดีครับ เสร็จแล้วองค์คณะก็จะปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำคำพิพากษา ซึ่งอาจจะพิพากษาในวันนั้นหรือวันอื่นก็ได้ครับ
แล้วในวันอ่านคำพิพากษาล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คล้ายๆกับวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกนั่นแหละครับ เมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาพร้อมกันแล้ว ศาลก็จะอ่านสรุปข้อเท็จจริง แล้วก็อ่านคำพิพากษาครับ แต่ถ้าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่มีใครมาศาลเลยในวันนั้น ศาลก็จะไม่อ่านคำพิพากษา แต่ก็จะบันทึกไว้เป็นหลักฐาน เราก็ถือเอาวันที่บันทึกเนี่ยแหละครับ เป็นวันที่มีคำพิพากษา